มาไต้หวันทั้งทีก็ไม่พลาดที่ต้องมาดูผลไม้ของไต้หวัน อ่ะ อากาศร้อนแวะทานไอติมหน่อย มาทานข้าวราดแกงรถไฟกัน อี พี นี้ตั้งชื่อว่าเป็นข้าวราดแกงรถไฟละกันเพราะว่าในข้าว
ที่ดีที่สุดในโลก ทุกคนต้องกินเยอะๆแล้วจะทำให้มีอายุยืนขึ้นสิบปี
ของเขามีอาหารมากมายน่าจะยี่สิบรายการได้นะ
ยาต้านมะเร็งที่ดีที่สุด คือการเดิน
เนี่ยเราอัดวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูด้วยแหละ
ยาอายุวัฒนะที่ดีที่สุด
ว่าเมนูของเขามีอะไรบ้างแต่ละอย่างเราก็เรียกไม่ถูก
คือการหัวเราะ ยาสำหรับความสวยที่ดีที่สุด คือการนอน
เพราะว่ามันเยอะเกิน
ยาชูกำลังที่ดีที่สุด
มาทานข้าวราดแกง
คือการแช่เท้าในน้ำอุ่น
รถไฟนะ ต้องเลือกทีนึงนะจะบอกว่าสี่ถึงห้าอย่างขึ้นไป
ยาที่มหัศจรรย์ที่สุด คือการดื่มน้ำยากระเพาะที่ดีที่สุด
เราอ่ะชอบมากชอบทานข้าวราดแกงของเขา
คือการนวดท้อง ยาดูแลปอดที่ดีที่สุด
งบของเรานะ
คือการหายใจลึกๆยาบำรุงกระดูกที่ดีที่สุดคือการรับแสงแดด
อาหารสี่อย่างอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าบาทเอ็นที ถ้าเป็นเงินไต้หวันก็หนึ่งร้อยนิดๆ อ่ะ แล้วทีเนี้ย ร้านเนี้ย เราขอบอกกับข้าวรสชาติก็เหมือนอาหารไทย คือเราทานได้แหละ แล้วทีนี้มีอีกอย่าง คือคนที่ทานจุนะ ข้าวเปล่านะ เติมฟรีแบบไม่อั้น แล้วมีน้ำ อ่า ตังกวาฉาฟรีด้วย คือทุกคนที่ชอบทานบุฟเฟ่ต้องมาร้านข้าวราดแกงรถไฟนะคะ ปุนปุน พบกันใหม่ อี พี สาม จ้า